สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องคิวมิ้นเมยแฟมิลี่วันนี้เราจะมากินแมคคาเดเมียครั้งแรกค่ะ
กินแมคคาเดเมียครั้งแรก นี้ครั้งแรกที่เราลองกิน มาดูกันว่าเป็นยังไงเราไม่เคยกินเลย ใครซื้อมาก็ไม่รู้
แม่
น้องเมยมาชิมดูสิคะ
เอื้อ
เมยกินเป็นไหม
กินแล้ว
ยังแกะไม่ได้ จะมีที่แกะมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้
นี่ปุ๊บ เป็นรูป
รูปนี้ เห็นเขารีวิวว่าอร่อยใช่ไหม ไหนน้องเมยลองชิมคนแรก
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงไหมคะ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
แม่ลองชิมดูสิ เป็นยังไงบ้าง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เอาแกะออกมาเป็นแบบนี้
อันนี้
มันมัน เหมือนมะพร้าวไหม
เหมือนสิ
เหมือนไหมคะ
เหมือนค่ะ
เนยขยับมาค่ะ
กินหน่อย
เราลองพี่คิวชิมดูสิ พี่คิวลองชิม
ไม่เห็นคนรีวิวอยู่
เคยเห็นคนรีวิวอยู่ พี่คิวลองดู
หวานเนื้อ
หวานไหม มันเหมือนอะไรลูก
หวานเหมือนมะพร้าว
มันถั่ว
เหมือนถั่ว
ไม่เหมือนเหมือน
เหมือนตัวแค่ใส่น้ำตาล
มะพร้าวไม่ใช่หรอ
เหมือนถั่วใส่น้ำตาล
ไม่เหมือนหมายถึงว่ามันเหมือนมะพร้าวไม่ใช่หรอ
มันเลยหวาน
อ๋อ เหมือนมะพร้าวเหรอคะ แล้วหนูเคยกินมะพร้าวไหมคะ
พักกัน
กินอยู่ไหน
จะอยู่ในตรงที่น้องมันที่นั่งอ่ะ
อืม แกะอีกสิคะ น้องเมยแกะได้ไหมคะ ไหนพี่มิ้นดูสิลูก โอ้ พี่มิ้นกินกองเบลอเลย
กำลังจะลองแกะดู
อ่ะพี่คิวมาลองแกะดู คิวจะแกะเป็นไหม มานั่งแกะตรงนี้สิ อ๋อ น้องเมยแกะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
แต่ว่าก็แพงอยู่นะ ร้อยหนึ่งได้นิดเดียวนี่สองร้อยก็
นี่ไงได้แล้ว
ได้ไหมลูก
แต่แกะเป็นครึ่งเลย
<laughs> ชิมดูสิ
งั้นอุ้ยอยากกินเยอืะ
อ ม
กว
กรอบมาก
เฮ้ยอยากกินเยอะนะ
ทำไมคะ
ก็ก็แบ่งด้วยกันกินสิ
พูดไม่มีหางเสียงเลยค่ะ ไม่ดีนะคะ
แม่ตรงเปลือกมันหวาน
เฮ้ย
แม่
อะไรคะ
ตรงเปลือกมันหวาน
ตรงนี้
อันนี้เป็นยังไงคะ
กรอบไม้มาฟังกัน
นอกไม้มาฟังกันมามา
แข็งแม่ตรงเปลือกมันหวาน
เปลือกมันหวาน
ตายาม
ใช่
บ๊ายบาย
แต่ว่าเปลือกมันแข็งมาก
ขอไปเขียน
ใช้มือแกะไม่ได้นะคะ จะมีรูมาแบบนี้
แม่
แต่ว่าใช้มือแกะไม่ได้
แม่
แกะไม่ออก ต้องมีที่เปิด
แม่
ต้องมีที่แกะ
แม่
นะ
หนูขอไประบายสีก่อนนะ
โอเคค่ะ มีที่แกะแบบนี้
ไม่แกะไม่ออก
โอ้
ไม่ใช่
โหขนาดแกะแล้วยังแกะยากเลยมิ้น
สี่
เป็นแบบนี้
ร้อย
จะเป็นแบบนี้ แกะให้เพื่อนดูหน่อยลูก
เสร็จ
อืม
แกะเอาไม้มา เสียบตรง รู นะ
ก็ อร่อย ถามว่าแพงไหม
แอง
แพงร้อยหนึ่งได้ประมาณกี่เม็ดยี่สิบเม็ดได้ไหม
แกะ ใช่ อุ้ย อร่อย
อร่อยเนาะ โอเค
นี่ทำดี
มีค่าหน่อยเดี๋ยววันหลัง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหลังมา เดี๋ยวหลังมา ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวหลังมารีวิวสินค้าติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย
โอ้ยพูดชัดๆหน่อย <laughs> ทำไมคะ
จะลองคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม อืมอืมอะไรเนี่ยอะไรมา
ลิง
บ๊ายบายค่ะ